รางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออก
สี่สี่สามห้าหกสาม
สี่สี่สี่สามห้า
สี่สี่สามห้าหกสาม
สี่สี่สามห้าหกสามนะ ขอดูก่อน
อันที่สอง
อ๋อนี่หมายเลขนี่ค่ะสี่สี่สามห้าหกสามรางวัลที่หนึ่ง
ยายรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองได้เหรอโอ้ยรางวัลที่สองอีก
รางวัลที่สอง สามหนึ่งสองแปดห้าสี่
สามหนึ่งสองแปดห้าสี่ขอดูด้วยค่ะรางวัลที่สอง สามหนึ่งสอง แปดห้าสี่โอ้สามหนึ่งสองแปดห้าสี่อ่ะรางวัลที่เท่าไหร่อีก
รางวัลที่สาม
อ่ะรางวัลที่สาม
แปดสามศูนย์เก้าศูนย์หก
ไหนดูครับ รางวัลที่สามหมายเลขที่ออกแปดสามศูนย์เก้าศูนย์หกโอ้ถือสามใบถูกหนึ่งสองสามเลยนะลูกเย่ เย่เย่เย่ ถูกหมดเลยนะ
ถูกหวยเหรอ
ใช่ รวยเลย
วันนี้พวกเราถูกหวยเหรอ
ใช่เห็นไหมเออสุดยอดเลยเย้